สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าอีกตามเคยจ้า หวัดดีสู่ผู้สู่คนจ้า พ้อบักดำ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดำ โอ้ยเนาะ ไปอุ้มลุ่มอยู่ ได้บ่ล่ะพี่น้อง นั่นยามแลงยุงอีอีมา ฟาดแต่ละเทื่อตุ้มหูหลุด เพิ่นกัดหายอีหลีเลยพี่น้อง ยุงยามแลง ป่าเห็ดดำพี่น้อง เพิ่นบอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ นี่ อันนี้ นี่ เพิ่นสิเป็นก้อนๆ เลย อันนี้บ่แม่น <laughs> นี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เพิ่นหัวดำ พันแมงบ่ เห็นบ่ เอาแต่ดอกเนาะพี่น้อง ดอกน่ะหังแซ่บ เบิ่ง ได้แต่ดอก ถ้าเพิ่นขึ้น เพิ่นขึ้นเป็นหมู่ อันนี้ป่าเห็ดดำ ป่านี่บ่ทันออก แต่ที่ยายเก็บไปหั่น ป่าเห็ดป่าดำ อันนั้นป่าใหม่ยายเด้ อันนี้ป่าเก่า นี่เห็นบ่ ถ้าเพิ่นขึ้น เพิ่นขึ้นเป็นจุ่ม เพิ่นกำลังสิเริ่มนี่ ต้องเข้ามาบ่อยๆ เผลอบ่ได้ ปีที่แล้วยายเผลอบ่ได้จักดอก อุ้ย ได้อยู่ ขอโทษพี่น้อง เว้าผิด ได้อยู่กะต่าสองกะต่า บานถิ่มเบิด เว้าผิดเว้าเถือกอีกละ โอ้ย เห็นบ่ เป็นจุ่มเดียวเด้นี่พี่น้อง ก็ได้ตั้งแต่นี่ล่ะ จั่งซี้ล่ะ บ่เป็นหยัง เห็นบ่ เพิ่นขึ้นจั่งซี้ ยายก็บ่เห็นเด้นี่ คันเห็นดอกหนึ่งอะ เบิ่ง เบิ่งดีๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ จุ่มเดียวเด้ บ่ทันหนีไปไสเด้พี่น้อง อันนี้ป่าเก่า เพิ่นหังบ่ทันออก ยายมาจอบเรื่อยๆ บ่ทันหนีไปไสนี่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่ง นี่ หมุนมานี่ ถาดเริ่มสิเบื่อแล้วเด้บัดนี้ รอแต่เห็ดสิออกซุมนี้ พ้ออยู่ต้นไม้เงาหนึ่ง บ่งามก็ยังว่าฮู้ข่าวดีว่าเพิ่นออกนะพี่น้อง ถึงบ่งาม เห็นบ่ขาเพิ่น ถึงบ่งามก็ยังฮู้ว่าเพิ่นออกแหมพี่น้อง เบิ่งเปียงมาหันมานี่แล้วบ่หัน เบิ่ง อันนี้จุ่มหนึ่ง เนี่ย ยายก็บ่เห็น เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ บัดนี้ต้องมาย่างซุมื้อเด้นี่ ป๊าด จุ่มเดียวยังบ่เห็นอยู่ โอ้ย โอ้ย นั่น อันนี้บ่ได้ นั่น เห็นบ่ จนว่าเปื่อย ฝนตกหลาย บ่ทันไปไสอยู่พี่น้อง ต้นไม้ต้นเดียวล่ะ เพิ่นหั้งบ่งาม กำลังกินแซ่บ เห็นบ่พี่น้องดำๆ เห็ด นี่สัญญาณที่ดีมาแล้ว เห็นบ่ มาอีกแล้วนี่ ดอกนี่ ได้ นี่ ดีๆ อยู่เด้พี่น้อง บ่เป็นหยังบ่ได้ขา พุ้นน่ะ เป็นเงา เห็นบ่ นี่ สัญญาณที่ดีมาแล้ว ป่านี่ เห็ดดำ ยายเว้าผิดเด้อพี่น้องว่าบ่ได้ปีที่แล้ว ได้อยู่จ้าสองกะต่า <laughs> ยายเว้าผิดขอโทษขออภัย ยายสงวนปั๊มๆ เป๊อะๆ ปีที่แล้วหรือปีก่อนหรือ เป็นจั่งซี้ล่ะ เบิ่งแต่ขึ้นเป็นน้ำๆ เด้พี่น้อง เพิ่นดอกดำหลายก็บ่เห็นเนาะ ต้องนั่งคลำเอา <laughs> ได้บ่ เปียงมือลูบมือคลำสิก็พอพี่น้อง แต่เพิ่นให้ขึ้นเบิ่ง นี่ สัญญาบ่เอาแมงก็กิน พวก เบิ่ง บ่งามดอก แต่ว่าอัน เพิ่นสิได้จุ่มๆ แหม เพิ่นสิได้อันดอกแหม พี่น้องเบิ่ง นี่ ปาด เพียบักดำใหญ่เบิ่ง นี่ นี่ ปาด เห็นบ่ บ่ทันได้ไปไสเด้พี่น้อง แสดงว่า โอ้ แสดงว่าสัญญาณที่ดีมาแล้ว เพิ่นมาออกนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ลุกไปทางใต้พู้น หลายโพดพี่น้อง ทางใต้พู้น ปีที่แล้ว ปีไรเน่าเปดเปด พู้นเบิ่งอยู่เหง้าไม้ ยายสิพาไปเอา อันอยู่เหง้าไม้ ตัดเบิ่งอันนี้ก่อน ยายก็ โอ้ย ว่าสิว่าอันสะท้อนแสงบ่ อะ จดๆๆ อยู่ <laughs> โอ้ย ตกอีกแล้ว ตัดตก พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย โอ้ย ปาด ถ้าเบิ่งหน้าป่านี่ออกพี่น้อง พายเซ่ บ่ทันได้ไปไสอยู่ แต่เพิ่นออกเป็นจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง ตอนนี้อาจสิบ่งามล่ะพี่ดำ ต่อไปสิงามพี่น้อง อดใจไว้เด้อจ้า มาเป็นหมู่ยายแหน่ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง บ่ทันได้ไปไสอยู่เด้ยาย ยังบ่ทันได้ไปไส โอ้ย นี่ อันนี้บ่เอาดอก เบิ่งอันนี้ นี่ นี่ โอ้ย ได้แต่ดอกเพิ่น บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร ดอกมันหั่นน่ะหังแซ่บลาบแซ่บ ยำกึดกึดกึด บ่ทันได้ปีไปไสเด้พี่น้อง อยู่หม่องเก่าอยู่ อันนี้เอาได้บ่ อุ๊ย เอาบ่ได้ อันนี้เอาได้อยู่ เห็นบ่ อันนี้ดงบักดำ เห็นบ่ นั่งทางมองว่าบาดเดียว นั่งทางมองว่าบาดเดียว จะมันดำคักเนาะพี่น้อง <laughs> ฮะ คือดำคักแท้ ที่ยายเห็นมีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทาง อุ้ย พิการไปเบิด ยุงเริ่มมาแล้วเด้บาดนี้ เอาบ่ได้พี่น้องเบิ่ง เอาบ่ได้ดอก เอาดอกมันได้บ่ โอ้ย โอ้ย ยุง พี่น้อง ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้า เบิ่ง พ้อหม่องเดียว ถึงสิพิกุงพิการก็พอได้กินอยู่พี่น้อง รอเพิ่นออกได้หลาย นี่ชนิดเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันนี้ล่ะแซ่บที่สุดกว่าหมู่พี่น้อง ยำกึดกึด สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง